Gaming gear และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเกมทั้งหลายเนี่ยมาจัดแสดงนะครับซึ่ง คนที่เล่นเกมส่วนใหญ่ณเวลานี้นะครับถ้าไม่มีคีย์บอร์ดเกมเนี่ยมันกดไม่ทันคนอื่นแล้วครับ
อื
คือเหมือนสมัยเราเล่นเกมคอนโซลเราต้องมีจอยโฮริใช่ไหมเพื่อทำให้กดรัวนี่มันเร็วใช่ไหมบาง
ม ใช่ อ่าอ่า
ใช่ใช่
คนไม่มีตังค์ซื้อตอนนั้นทำไงไปเอาไม้โปรมาแล้วมาดีด
อ่า
เพื่อให้มันไวขึ้น
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่มันช่วยเสริมทำให้การกดปุ่มเนี่ย
อ่าอ่า
response time ในการกดลงไปกับการส่งค่าเนี่ยเร็วขึ้น
กดแล้วไปเลย
กดแล้วไปเลยไม่ใช่โกงนะ
เออ
เพราะว่าคำว่าโกงแปลว่าอะไรไม่ได้กดแล้วมันกดใช่ไหมอันนี้ไม่มีกดปุ๊บคือติดทันทีไม่ใช่กดปุ๊บแล้วกว่าคอมพิวเตอร์จะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
process
อ่า
กินเวลาไปอีก2 millisec เงี้ยซึ่งมันทำให้ไม่ทันฝั่งนู้น
เอาถามนิดนึงอย่างนี้เนี่ยจะสามารถนำไปใช้กับพวก
อ๋อ
Winning ได้ไหมผมเล่นอยู่บางทีมันขัดใจมากเลยอ่ะจอยนี่มันมีปัญหามาก
วิน ก็ต้องเล่นเป็น PES เวอร์ชัน PC ก็จะใช้พวก gaming gear พวกนี้ได้
ๆอ่าอ่า
เพราะ gaming gear พวกนี้ออกแบบมาเพื่อ
อ่า
PC นะครับก็คือ
อืม
คอมพิวเตอร์ แต่ว่าถ้าในเชิง Winning แบบคอนโซลเนี่ยก็ต้องไปหาจอยเฉพาะของทางพวก
ครับ
PlayStation หรือทางพวก Nintendo Wii หรือ Xbox เองก็ตาม
อืม
อืม
นะครับ
นี่
แต่ต้องบอกว่างานนี้พิเศษอีกอย่างคือว่ามีการนำเรื่องของอาเซียน
ลักษณะนี้ ครับ
Connect มาด้วย เป็นคอนเซปต์ชื่อว่า
ครับ
B2B and C ใช่ไหมฮะมันเป็นยังไง
ใช่ครับ ปกติงานนี้เป็น B2B โทษขออภัยครับ เป็น B2C คือเราเอาธุรกิจเนี่ยมาเจอกับกลุ่มเป้าหมายคือ consumer เลยนะครับ อันนี้ท่านถ้าพูดภาษาศัพท์เทคนิคนิดหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ก็คือ ทุกคนก็จะมีการโชว์ เรียกความเลื่อมหน้าเลื่อมใสว่าบริษัทนี้ทำเกมนั้นนู่นนี้ดีมากอลังการเดี๋ยวอีก 3 เดือนจะมีเกมนี้มาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามองถึงว่าเมื่อเรา showcase กันได้ดีขนาดนี้งานใหญ่ยักษ์อลังการทำไมเราไม่เอาต่างประเทศมาซื้องานเราบ้าง
อ๋อ
คือบริษัทเหล่านี้เนี่ยเขามีทั้งให้บริการโดยการซื้อคอนเทนต์มา
ครับ
กับพัฒนาคอนเทนต์เอง ถ้า เราเอาต่างประเทศที่จะซื้อชิ้นงานเนี่ยเข้ามาดู แล้วเราก็จัดเวทีเขาเรียกว่า business matching นะครับไอการ matching ในที่นี้ก็คือ ASEAN Connect นี่แหละ ก็คือ
อืม
เราจะมีประมาณเกือบ 20 บริษัทรอบ Southeast Asia เนี่ยนะครับ ก็คืออาเซียนเนี่ยนะครับ
ครับ
มีจีโทษอันนี้นอกอาเซียนจะมีจีน ไต้หวัน เกาหลี ญี่ปุ่นนะครับในอาเซียนจะมีสิงคโปร์ฮ่องกง มาเลอินโด พม่ายังมาเลย
อือหือ
อือหือ
พม่าก็อยากมาว่าเอ้ยเดี๋ยวประเทศผมจะเปิดแล้วเนี่ย
ฮะ
จะเปิดเกมออนไลน์บ้างเนี่ยจะทำยังไง
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะตั้งไทยเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางทางด้านเกมเลยหรือเปล่าในภูมิภาคนี้
ผมหวังอย่างนั้นคือต้องพูดอย่างนี้ครับ
อ่า
เรื่องนี้ผมหวังเองคิดเองคนเดียวไม่ได้นะครับ
ครับ
มันต้องเกิดจากการที่ พร้อมกันหมด ภาคอุตสาหกรรมพร้อม
อืม
ภาครัฐพร้อมสนับสนุนนะครับ วันนี้เรียนรวมผู้จัดเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วเราก็พยายามทำให้มันเกิด นี้การทำให้มันเกิดเนี่ยคืออะไร เราเชิญเข้ามา เราก็ offer มานอนฟรีนะ จะได้เข้ามา แต่เราหวังว่าเมื่อเขามานอนฟรีพักฟรีเนี่ยเขาจะซื้อผลงานกลับไปงั้นการซื้อผลงานกลับไปเนี่ยเราก็ต้องมีshowcase
อืม
นะครับเราก็อยากให้ ความในภาคธุรกิจเนี่ยเห็นความสำคัญ
ครับ
มาจองพื้นที่แล้วก็มาเจรจาการค้า
อืม
สิ่งหนึ่งที่พม่าต้องการมากต้องการคอนเทนต์เพราะคอนเทนต์มันก็ต้องเกิดจากนักสร้างเกม
ครับ
นักสร้างเกมในพม่าไม่มีครับ
อืม
มีแต่นักสร้างประชาธิปไตยซึ่งกำลังต้องการอยู่ตอนนี้
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังเริ่มต้นอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปเจาะได้เลยในกลุ่มตลาดกลุ่มนี้
เจาะเลยครับ
นั่นเอง
ASEAN Connect เรามีอินโดมาด้วยนะครับซึ่งอินโดนี่200 กว่าล้านคนนะครับแล้วก็
อ่า อ่าอ่า
ใช้มือถือใช้คอมพิวเตอร์อะไรกันเยอะมากนะครับในขณะที่ประเทศใหญ่ๆอย่างจีนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จีนก็มี outsourcing ที่อาจจะมาปล่อยต่อกับธุรกิจทางนี้เพราะว่าจีนเนี่ยตอนนี้เป็น
อืม
outsourcing เกมดังๆของโลกละ ค่าแรงถูกดีแต่ปัญหาก็คือว่ารสนิยมหรือ taste สู้คนไทยไม่ได้อันนี้คนจีนพูดนะ
คนไทยเหนือกว่า
คือความเป็น taste ของ art ของศิลปะเนี่ยถ้ามองในมุมนึงเนี่ยผมว่าคนจีนเขาก็จะมี
อืม
art style เขาเป็นแบบเกมจีนน่ะแต่พอได้เป็นแบบอะไรที่มันดูอลังการอย่างเนี่ยอย่างเมืองไทยสิ่งที่เราจะได้เห็นแน่ๆนะครับบริษัท
ครับ
Studio Hype ซึ่งเป็นบริษัทรับงานดีไซน์ outsourcing เนี่ย เขารับงานทำเกมองค์บาก ซึ่งสามมงคลฟิล์มไปร่วมกับฮอลลีวูดเลยเพื่อจะทำให้เกมนี้มันออกมาดีจริงๆองค์บากนี่ฉายหลายปีแล้วนะ
ครับ
ผมก็เคยทำเกมต้มยำกุ้งใช่ไหมแต่ครั้งนี้เป็นเกมที่จะอยู่บนแพลตฟอร์มคอนโซลเต็มรูปแบบ
ครับ
Xbox 360 PlayStation 3 PC iOS iPhone อะไรพวกนี้แล้วภาพที่จะไปเปิดตัวในงานนั้นเนี่ยผมเผอิญดันเห็นแล้วดีมากซึ่งอันเนี้ยจะไปโชว์ให้เห็นแล้วครับว่าศักยภาพคนไทยเนี่ยไปได้ถึงขนาดนั้น
อืมเพราะ
โอ้
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอเคอาจจะตลาดเราเล็ก
ฉะนั้น
ครับ
เรามีคนเยอะนะครับแต่พอถามว่าซื้อแท้ ไว้ก่อนแล้วกันอะไรเงี้ย
คนไทยจะเป็นอย่างนี้แหละเยอะ
<chuckles> ครับ
ตลาดเกมออนไลน์ก็เลยตรงจริตเราไงคือเปิดให้เล่นฟรีก่อนถ้าชอบค่อยจ่ายซึ่งเหมือนกันเข้าไปดูลิเกครับขอแหวกม่านแหวกไอ้ที่เขาล้อมผ้าไว้ก่อนแล้วพอชอบปุ๊บเดี๋ยวไปคล้องพวงมาลัยเอง
เออ เออเออ ครับ อืม โอ
ดังนั้นห้ลักการ
อ๋อ
เป็นแบบนั้นไป
เราต้องทำธุรกิจให้มัน เข้ากับ พฤติกรรมหรือนิสัยคนที่นี่
ฮะ
เราเป็นอย่างนี้
เอาล่ะแล้วสำหรับประเทศไทยล่ะจะต้องมีการบริหารจัดการยังไงให้เป็นผู้นำทางด้านเกมนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้เองเนี่ยก็ยังตะกุกตะกักอยู่เล็กน้อย
ครับ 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 ครับ
ทีนี้เนี่ยมองมุมมองนี้อย่างไรรวมถึงเรื่องของเกมตอนนี้เนี่ยประเทศไทยถือว่าเป็นชั้นนำหรือเปล่ายังไงบ้าง
ครับเรามอง Thailand Game Show เราคิดคอนเซปต์ ASEAN Connect เนี่ยนะครับเราผ่านงานมา
ครับ
6 ปีก่อนหน้านี้และปีนี้เป็นปีที่ 7เนี่ยเราไม่ได้มองว่าเราจะทำ ASEAN Connect ปีเดียว
อืม
เรามอง ASEAN Connect เพื่อ 3 ปีคำว่าเพื่อ 3 ปีก็คือว่ามันจะเป็นคอนเซปต์เนี้ยต่อไปเรื่อยๆเพื่อทำให้ภูมิภาคนี้รับรู้ว่าอ๋อประเทศไทยคือศูนย์กลางณวันนี้นะครับถ้าจะพูดถึงการเปิดเสรีอาเซียนนะครับคนไทยก็ยังงงๆอยู่เยอะนะครับผมก็เคยงงนะครับหลายคนก็งงเอ๊ะมันจะถูกแย่งงานไหมเอ๊ะภาษาอังกฤษถ้าเราพูดไม่ได้แย่เลยสินะพิธีกรเนี่ยต้องไปฝึกภาษาอังกฤษหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
อา
หลายคนก็กังวลหลายเรื่องนะครับแต่ถ้ามองในมุมหนึ่ง ไทยเป็นภูมิภาคที่เป็นศูนย์กลางของอาเซียนจริงๆในเชิงภูมิศาสตร์
ครับ
ความหมายคือกางแผนที่มาปั๊บเนี่ยยังไงเราก็กลางถูกไหมครับ
อืม
ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยในเชิงนโยบายในเชิงกิมมิคการค้า ศูนย์กลางของเรื่องต่างๆ ก็จะไปอยู่ที่สิงคโปร์มาเลตามประเทศที่เขามีความแข็งแรง
ตอนนี้เริ่มไปมาเลแล้วนะกับเวียดนามสองที่นี้ถือว่าสำคัญ
ดิจิตอลเนี่ยถ้าพูดตรงๆนะครับ โครงการที่คุณมหาเททำไว้เนี่ย
อืม
Multimedia Super Corridor เนี่ยผมไปดูผมก็ตกใจว่าฮะนี่เขาแซงเราไปอีกแล้วเหรอเนี่ยใหญ่โตมาก
ครับ
แต่มันก็ยังมีจุดหนึ่ง ซึ่งอย่าไปบอกให้เขารู้นะครับ สไตล์งานเขาเนี่ยยังคงขายโลกมุสลิมอยู่ คือเขายังไปขายพวก
อืม
Middle East ตะวันออกกลางแต่ถ้าสไตล์ของไทยเนี่ยมันโดนกว่า
อืม
คุณดูก้านกล้วย คุณดูตั้งหลายเรื่องใช่ไหมที่ทำออกมาเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างที่จะดูแล้วมันโออิ่มเอมใจใช่ไหมดูแล้วมัน sentimental กว่า เนื่องจากว่าเรามีความเป็นรสนิยมสากลมากกว่าเขานะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือว่าถ้าวันนี้วงการเกมซึ่งประเทศไทยเนี่ยบริโภคเยอะอยู่แล้ว เรามีเด็กเล่นเกมอยู่ 9 ล้านคนนะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ
ครับ
เราก็น่าจะ ขยายผลด้วยการมองว่านี่คือ market ที่เป็นไปได้ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาลงทุนที่นี่
อืม
ไม่มาลงทุนที่นี่ก็มาซื้อของที่นี่ออกไป ไม่มาซื้อของที่นี่ออกไป ก็มาดูซิว่าจะจับ partnership กับใครได้บ้าง ซึ่ง ASEAN Connect ใน Thailand Game Show จะตอบโจทย์เรื่องนี้ครับ
ครับ
ครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าเนื้อหาคอนเทนต์เนี่ยน่าสนใจมากหลาย
ครับ
ใช่
คนฟังแล้วหูผึ่ง
แล้วฮะ
ปีหน้าแน่นอน 11 12 13ถ้าเกิดว่าใครไม่ไปไหนไปที่นี่เลยไบเทคบางนา
ฮะ แน่นอนครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ
สามารถไปกันได้
เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับเราจะทำให้ดีที่สุดปีนี้
เออ
เขาเรียกว่าการเตรียมงานเนี่ยเตรียมกว่า 6 เดือนนะครับ แล้วก็ผมเองก็จะเหนื่อยสำหรับ
ฮะ
Thailand Game Show เนี่ยปีนึงเนี่ยประมาณครึ่งปีเนี่ยผมต้องเหนื่อยเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มคิดคอนเซปต์เรื่องอะไรเลยนะครับและช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเลยว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเราต้องแสดงตัวด้วย
ครับ
ใช่ไหมถ้าเราอยู่แค่หลังคอมพิวเตอร์ แล้วเราก็แค่ไปดูภาพที่คนอื่นเขาไปถ่ายๆมาแล้วก็มาเม้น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 ไม่หนุกหรอกครับ
อืม
ครับ
เรารอกดไลค์อย่างเดียวไม่ได้
แต่แค่
อ๋อ
อันนี้เราต้องไปไลค์ในงาน
เห็นหน้าคุณหนุ่ยปุ๊บเนี่ยแค่นี้ก็ยืนยันได้แล้วว่างานนี้เนี่ยต้องสุดยอดแน่นอน
ครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
รู้จริงเรื่องของเกมนะครับและแน่นอนรายการของเรามีมาแจกด้วย
ครับ โอ้โห
ร่วมกับทาง Thailand Game Show เนี่ยแหละคุณหนุ่ยให้มาเลยนะฮะ
ครับ ฮะ
7ตัวครับ
เอางั้นเลยนะฮะ
นี่นะฮะทุก
เออ
ได้เลย
ตัวผ่านการเช็ดเหงื่อของคุณหนุ่ยแล้วนี่นะฮะ
ไม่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 
เช็ดหน่อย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 
ใครจะอยากได้เรา
นี่นะเดี๋ยวรอ
ครับผม
อ่า
สักครู่เดี๋ยวพอจบรายการเราแล้วก็ไปรอเล่นเกมได้ในหน้าแฟนเพจ
เออ ครับ
ได้
ครับ
นี่
เลยครับ ได้ชื่อเท่ๆแบบนี้เลย
วันนี้ต้องขอบคุณ คุณหนุ่ยมากนะครับที่มาให้ความรู้ในรายการของเราขอบคุณ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณ
ยินดี
ครับ
ครับ
ครับ ยินดีครับ
คุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วเหรอครับ